วันนี้คนเยอะมาก เป็นวันหยุดนะครับ ใครอยากกินมะพร้าวมา อยู่แถวนะครับนาเกลือนะครับตอนนี้ โอ้มีร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะมากเลยอร่อยมากเลยวันนี้ แล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ บรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากมาย วันนี้คนมาเที่ยวพัทยาเยอะมาก โรงแรมเต็มร้านอาหารเต็มแน่นอนเลยครับ โซนนี้จะเป็นโซนของพัทยานาเกลือนะครับ จะมีร้านอาหาร มีร้านขายผลไม้ ร้านเสื้อผ้านะครับ ก็สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้ก็จะเป็น โรงเรียนโพนะครับ ใช่ไหมโพธิสารใช่ไหมครับน่าจะใช่ ชมไปนะครับ ใครอยู่แถวนี้นะครับ มีร้านอาหารดีๆก็แนะนำ แอดมินมาบ้างได้นะครับผม โอ้โห รถก็ยังติดยาวเลย มีสองแถวผ่าน รถติดแน่นอนคนเยอะ ตรงไปก็จะเป็น Terminal 21นะครับ แล้วก็ลงหาดอีกประมาณ 500 เมตรนะครับ เป็นหาดพัทยานะครับ มาชมเลยนะครับ ชมบรรยากาศรถแล้วก็คนมาเที่ยวพัทยานะครับ ชมเลยนะครับ เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ มาเที่ยวมาหากันนะครับ มาพักผ่อนมาใช้จ่ายนะครับ รับประกันแน่ว่าคุณมีความสุขแน่นอนนะครับ อีกฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาล บางละมุงนะครับ ตรงไปนิดหนึ่งนะครับก็จะมีนาเกลือตลาดโพ ตลาดลานโพนะครับ ที่ขายอาหารทะเล
ลองมาดูมาชมกันก่อนได้ครับมังคุดจันทบุรี8กิโลร้อย
ตรงนี้อะไรนะนาเกลือ
8กิโลร้อยเลยครับ
ไนท์มาร์เก็ต
ซื้อไว้กินซื้อไว้ทานก็ดีครับมังคุดจันทบุรีครับ